ต่อไปมาดูภาคตัดกรวยกัน ในส่วนของภาคตัดกรวยนั้น เราจะดูเส้นโค้งอยู่4เส้นโค้ง นะครับคือเส้นโค้งวงกลม เส้นโค้งพาราโบลาเส้นโค้งวงรีแล้วก็เส้นโค้งด้านนี้มี2เส้นนะครับเส้นอย่างนี้เรียกว่าไฮเพอร์โบลา ไฮเพอร์โบลา ทำไมถึงเรียกว่าภาคตัดกรวยล่ะ เหตุผลเพราะว่าเส้นโค้งต่างๆที่เราดู4ลักษณะมีอะไรบ้างครับวงกลมวงรีไฮเพอร์โบลาและก็พาราโบลานั้นลักษณะเส้นโค้งนี้มันคือแนวรอยตัดของระนาบที่นำมาตัดกรวย เป็นยังไงมาดูกรณีวงกลมก่อนดูในเอกสารเราตามไปก็ได้นะครับเพราะมันเหมือนกันนะครับ อยู่ที่หน้า173นะครับของเรา อันนี้หน้า173ของเพื่อนที่อยู่ เตรียมอุดมนะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้อยู่เตรียมอุดมดู My Map นะครับโอเคเอามาดูวงกลมครับเกิดขึ้นได้ยังไง เรามีกรวย นะครับ กรวยของเราจะเป็นกรวยที่เป็น2กรวยแล้วจุดยอดชนกันเห็นไหมครับ เป็นกรวย2กรวยนะที่มีจุดยอดชนกันอย่างนี้นะ เรานำระนาบเหมือนเอาใบมีดอะ ใบมีดตัดเข้าไปที่กรวยโดยที่แนวการตัดของใบมีดนั้นให้ขนานกับฐานกรวย นะครับใบมีดนี้ขนานกับฐานกรวยตรงนี้นะ ดูรอยตัดที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับสีขาวๆเล็กๆเนี่ย รอยตัดที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเป็นรอยตัดวงกลม โอเคไหมครับ เส้นโค้งที่เกิดจากรอยตัดก็พูดง่ายๆคือรอยตัดอะจะเป็นเส้นโค้งวงกลม แต่ถ้า เราเอาใบมีดตัดกรวยโดยที่แนวของใบมีดนั้นไม่ได้ขนานกับฐานกรวย ตัดเฉียงไม่ขนานกับฐานกรวยรอยตัดจะออกมาเป็นรูปวงรี โอเค โอเคนะ ต่อไป แต่ถ้า เรานำใบมีดนั้นตัดลงมาในลักษณะ ที่มันขนานกับแกนของกรวยหรือตัดลงมาตั้งฉากพูดง่ายๆมันจะเป็นเส้นโค้งอยู่2เส้นถ้าสังเกตให้ดี นี่เส้นโค้งของรอยตัด1เส้นเส้นโค้งของรอยตัด1เส้นออกมามันจะเป็นรูปนี้คือรูปที่เรียกว่าเส้นโค้งไฮเพอร์โบลา โอเคไหมครับ แต่ถ้าเรานำมันเอานำมีดนั้นมาตัดให้ขนานกับสูงเอียง สูงเอียงเนี่ยนี่เนี่ยเส้นสูงเอียงเห็นไหม ตัดให้ขนานกับสูงเอียง บางทีเขาเรียกเส้นนี้ว่าเส้นประกอบนะครับ ตัดให้มันขนานกับสูงเอียงเกิดอะไรขึ้นครับรอยตัดที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้ นี่รอยตัดที่เกิดขึ้นซึ่งก็คือ ถ้าไปดูรอยตัดมันก็จะเป็นรูปพาราโบลา โอเคไหมครับ โอเคเพราะฉะนั้น เดี๋ยวในส่วนของภาคตัดกรวยนั้น ในส่วนของภาคตัดกรวย เราจะเรียนเกี่ยวกับเส้นโค้งอยู่กี่ ลักษณะเส้นโค้งครับผม4เส้นโค้งเส้นโค้งที่1คือ วงกลม เส้นโค้งที่2คือวงรี เส้นโค้งที่3คือ ไฮเพอร์โบลา และเส้นโค้งลักษณะที่4คือพาราโบลา สรุปอีกทีครับเส้นโค้งวงกลมเกิดจากนำระนาบหรือใบมีดไปตัดกรวยยังไงครับ ตัดให้ขนานกับฐานกรวย เส้นโค้งวงรีหรือรอยตัดวงรีเกิดจากการนำระนาบหรือใบมีดไปตัดกรวยลักษณะยังไงครับ ตัดแล้วไม่ขนานกับฐานกรวยไม่ขนานกับฐานกรวยแต่ว่าไม่ขนานกับฐานกรวยและไม่ขนานกับสูงเอียงด้วยนะเพราะถ้าตัดขนานกับสูงเอียงมันจะเกิดเป็นอะไรครับพาราโบลา โอเคนะครับตัดไม่ขนานกับฐาน กรวยและไม่ขนานกับสูงเอียงจะได้วงรี ตัดยังไงได้ไฮเพอร์โบลาครับ ตัดลงมาให้มันขนานกับเส้นอะไรครับแกนกรวยหรือตัดลงมาตั้งฉากเลย นะครับได้ไฮเพอร์โบลาส่วนตัดกรวยยังไงได้พาราโบลาครับก็เอาใบมีดนั้นตัดให้ขนานกับสูงเอียงหรือบางทีเขาเรียกว่าเส้นประกอบนั่นเองนะครับตรงนี้โอเคนะ โอเคเลคเชอร์ก่อนเมื่อเราศึกษาภาคตัดกรวยทั้ง4แบบนี้ เราจะศึกษาผ่านสมการของมันมันเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับมันเป็นเส้นโค้งก็จะมีสมการของเส้นโค้งนั้น ซึ่ง ลักษณะของ ภาคตัดกรวยทั้ง4แบบนี้เนี่ย มันจะมีสมการ แสดงเส้นโค้งนี้อยู่2รูปแบบหรือ2ลักษณะ ลักษณะที่1เรียกว่าสมการทั่วไป สมการทั่วไป กับสมการรูปแบบที่2คือสมการรูปแบบมาตรฐาน โอเคไหมครับ มีสมการทั่วไปกับสมการมาตรฐาน สมการทั่วไปนั้นใช้เหมือนกันหมดทั้ง รูปแบบสมการทั่วไปนั้นเหมือนกันหมดทั้ง4แบบ แต่สมการรูปมาตรฐานนั้น ผู้กล้องขอเปลี่ยนคำว่าสมการเป็นรูปดีกว่า สมการรูปทั่วไปกับสมการรูปมาตรฐาน สมการรูปทั่วไปนั้นจะใช้เหมือนกันหมดทั้ง4แบบ เส้นโค้งแต่ต้องสังเกตเอาเองเดี๋ยวมันจะมีวิธีการสังเกต ส่วนสมการรูปมาตรฐานนั้นรูปใครรูปมัน วงกลมก็มีรูปมาตรฐานของมันวงรีก็มีรูปมาตรฐานของมันไฮเพอร์โบลาก็มีรูปมาตรฐานของมันพาราโบลาก็มีสมการรูปมาตรฐานของมัน โอเคไหมครับสรุป วงกลมวงรีไฮเพอร์โบลาพาราโบลาใช้รูปสมการรูปทั่วไปเหมือนกัน มีอยู่รูปเดียวแต่ใช้ได้ทั้ง4อัน ส่วนรูปมาตรฐานนั้นของใครของมันโอเคไหมครับเอาละ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปทั่วไปกันก่อน นะครับการรูปทั่วไป คือ ax กำลังสองบวก by กำลังสองบวก cx บวก dy บวก e เท่ากับ0บทนี้ไม่ค่อยมีอะไรพลิกแปลงแต่ว่าจำเป็นต้องจำพอสมควร แต่การจำนั้นจะจำได้ง่ายขึ้นก็ต่อเมื่อเราเขียนบ่อยๆนะครับอย่างแรกคือเขียนสมการนี้ให้คล่องก่อน นะครับรูปทั่วไปนี้จะถูกนำไปใช้กับภาคตัดกรวยทั้ง4แบบแบบที่1คือวงกลม วิธีการสังเกตว่าสมการรูปทั่วไปนี้ให้เส้นโค้งเป็นเส้นโค้งวงกลมสังเกตจาก A กับ B A กับ B A กับ B ตัวเลขเหมือนกัน ตัวเลขเหมือนกัน แล้วก็เครื่องหมายเป็นไงครับเหมือนกัน A คืออะไรครับต้องเอาให้ขึ้นใจสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง b คือสัมประสิทธิ์ของ y กำลังสองสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองและสัมประสิทธิ์ของ y กำลังสองนั้นตัวเลขต้องเหมือนกันและเครื่องหมายของมันต้องเหมือนกันเช่นตรงนี้เป็น 3x กำลังสองตรงนี้ก็ต้องบวก 3y กำลังสองบวก 3x บวก3ไปบวก 3x กำลังสองบวก 3y กำลังสอง อย่างนี้เป็นอะไรครับส่วนข้างหลังจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน c กับ d เท่ากันหรือต่างกันอะไรก็แล้วแต่เครื่องหมายเป็นยังไงก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ จะได้รูปเส้นโค้งเป็นวงกลมโอเคไหม 2รูปวงรี รูปวงรี ถ้าสมการรูปทั่วไปนี้จะให้เส้นโค้งมาเป็นวงรีสังเกตจาก A กับ B เช่นเดียวกัน A กับ B นั้นตัวเลขต่างกัน ตัวเลขต่างกันแต่เครื่องหมายต้องเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกัน ทันไหมครับ ทันนะ แน่ใจนะโอเค 3สมการรูปทั่วไปนี้จะให้เส้นโค้งออกมาเป็นไฮเพอร์โบลา ดูที่ A กับ B เช่นเดียวกัน A กับ B นั้นตัวเลขจะเหมือนหรือต่างก็ได้ ตัวเลข เหมือนกันก็ได้หรือต่างกันก็ได้ แต่เครื่องหมายต้องต่างกัน เครื่องหมายต้องต่างกัน a กับ b ต้องมีเครื่องหมายต่างกันถ้า a เป็นบวก b ต้องเป็นลบส่วนตัวเลข a กับ b จะเท่ากันหรือไม่เท่าก็ได้ จะได้รูปออกมาเป็นไฮเพอร์โบลา สมการรูปทั่วไปนี้จะให้เส้นโค้งเป็นพาราโบลาเมื่อ a หรือ b เป็น0คำว่าหรือคือมันไม่เป็น0พร้อมกันนะ a เป็น0 b ต้องไม่เป็น0ถ้า b เป็น0 a ต้องไม่เป็น0คือ เป็น0ไม่พร้อมกันอะ เป็น0ไม่พร้อมกัน ถ้า a เป็น0 b ต้องห้ามเป็น0ถ้า b เป็น0 a ต้องไม่เป็น0จะได้เส้นโค้งออกมาเป็นพาราโบลา โอเคไหมครับ ครูก้องถามนิดนึงถ้าสมการรูปทั่วไปนี้ a และ b เป็น0พร้อมกันเกิดอะไรขึ้น เหลือ cx บวก dy บวก e เท่ากับ0มันคือสมการอะไรครับ x กำลัง1 y กำลัง1มันคือสมการเส้นตรง โอเคไหมครับ ถ้า a กับ b เป็น0พร้อมกันได้สมการเส้นตรง ทันนะสรุปอีกครั้งครับ สมการรูปทั่วไปนี้จะให้เส้นโค้งเป็นวงกลมเมื่อไหร่ครับเมื่อ a กับ b นั้นตัวเลขเหมือนกันเครื่องหมายเหมือนกันสมการรูปทั่วไปนี้ให้เส้นโค้งเป็นวงรีเมื่อไหร่ครับเมื่อ a กับ b นั้นตัวเลขต่างกันแต่เครื่องหมายเหมือนกัน สมการรูปทั่วไปนี้ให้เส้นโค้งเป็นไฮเพอร์โบลาเมื่อไหร่ครับเมื่อ a กับ b นั้นตัวเลขเหมือนกันก็ได้ต่างกันก็ได้แต่เครื่องหมายของ a และ b ต้องต่างกัน สมการรูปทั่วไปนี้จะให้เส้นโค้งเป็นพาราโบลาเมื่อไหร่ครับเมื่อ a เป็น0หรือ b เป็น0คำว่าหรือนั้นต้องเป็น0ไม่พร้อมกันนะ โอเคนะครับเชิญเลคเชอร์ครับ ครับมาดูข้อที่1กัน ข้อที่1หน้า66โจทย์บอกว่าจงหาว่าสมการต่อไปนี้มีกราฟเป็นภาคตัดกรวยชนิดใด กราฟภาคตัดกรวยมีกี่ ชนิดครับตอนนี้ที่เราเรียนกัน4ก็คือวงกลมวงรีไฮเพอร์และก็ พาราโบลาอ้าวมาดูครับข้อที่1ข้อที่1ที่โจทย์ให้มาเนี่ยอยู่รูปไหนครับ มันมีปนเปกันนะครับทั้งรูป ทั่วไปและรูปมาตรฐานอาจารย์รูปมาตรฐานผมยังไม่เคยเรียนไม่ต้องไปสนใจ ให้ดูเป็นรูปทั่วไปก่อน นะครับ รูปทั่วไปของเราคืออะไรครับ ax กำลังสองบวกอะไรครับบวก by กำลังสองบวก cx บวก dy บวก e เท่ากับ0จำได้ใช่ไหมครับตอนที่ เราจะวิเคราะห์นั้น ตอนที่เราวิเคราะห์นั้น เราดู a กับ b เป็นหลักถูกไหมครับว่ารูปทั่วไปนี้จะให้กราฟเป็นเส้นโค้งวงกลมวงรีไฮเพอร์โบลาหรือพาราโบลา วิธีการที่เราดูกับ a ดูสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองกับ y กำลังสองคือดู a กับ b นั้น x กำลังสองกับ y กำลังสองต้องอยู่อะไรครับ ต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน มันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันเห็นไหมครับ ส่วน cx บวก dy บวก e เท่ากับ0ถ้ามันถูกย้ายไปทางขวาก็ค่อยย้ายกลับมาก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องย้ายเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเราดูตัวเลขของ a กับ b และดูเครื่องหมายของ a กับ b เมื่อมันอยู่ฝั่งเดียวกัน งั้นเวลาเราพิจารณาสมการว่าเป็นสมการ ที่ให้มานั้นให้รูปภาคตัดกรวยใดก็คือแค่จัดให้ x กำลังสองกับ y กำลังสองอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็คือต้องจัดให้ x กำลังสองกับ y กำลังสองอยู่ฝั่งเดียวกันแค่นั้นเอง จะอยู่ฝั่งเดียวด้านขวาฝั่งเดียวด้านซ้ายก็ได้แต่ขอให้อยู่ฝั่งเดียวกันโอเคไหมครับ อยู่ด้านซ้ายของเท่ากับอยู่ด้านขวาเท่ากับก็ได้แต่ต้องจัดให้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วค่อยดู a กับ b แค่นั้นเอง โอเคไหม ดูข้อที่1ครับมี x กำลังสองไหมครับ ข้อที่1ไม่มีอะไรครับ ไม่มี x กำลังสองนั่นคืออะไรครับนั่นคือ a เท่ากับ0ถูกไหม มีแต่ y กำลังสองงั้นสมการที่1ให้เส้นโค้งเป็นอะไรครับ ไม่มี x กำลังสองก็แสดงว่า a เป็น0เป็น ที่สรุปเมื่อกี้ครับเป็นอะไรครับ เยี่ยมมากงั้นรูปที่1เป็นพาราโบลา โอเคไหมครับ โอเคนะ ข้อที่2ครับ มี x กำลังสองไหม มี y กำลังสองไหม จากรูปสมการนี้ x กำลังสองกับ y กำลังสองอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องย้ายมาก็ได้ครับเพราะเราดูแค่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองกับ y กำลังสองสัมประสิทธิ์ไอ้โทษทีสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองคืออะไรครับ1ส่วนบวก1ส่วนอะไรครับ144ส่วนสัมประสิทธิ์ของ y กำลังสองคืออะไรครับคือบวก1ส่วน12อ้าว มีทั้ง x กำลังสองและ y กำลังสองดูตัวเลขก่อนครับตัวเลขเท่ากันไหม ตัวเลขไม่เท่ากันคือ1ส่วน144กับ1ส่วน1ส่วน2ตัวเลขไม่เท่ากันและเครื่องหมาย เหมือนกันไหม งั้นให้เป็นอะไรครับ ตัวเลขมันไม่เหมือนกันแต่เครื่องหมายเหมือนกันให้เส้นโค้งเป็นอะไรครับวงรี ดูไปแล้วนี่โอเคข้อที่3ข้อที่3มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหม แล้วอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง ฝั่งเดียวกันแล้วก็ไปดูสัมประสิทธิ์เลยสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองคือบวก1สัมประสิทธิ์ของ y กำลังสองคือลบ1ใช่ไหมครับ ดูตัวเลขครับเหมือนกันหรือต่างกันครับตัวเลข เหมือนกันคือ1เครื่องหมายครับ ถ้าเครื่องหมายต่างกันเป็นอะไรทันที เป็นไฮเพอร์โบลา เป็นไฮเพอร์โบลาเยี่ยมมากข้อที่4ครับ สมการนี้มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหม มีแล้ว x กำลังสองกับ y กำลังสองอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง ยังเราก็ต้องย้ายให้อยู่ฝั่งเดียวกันจะย้าย x กำลังสองมาฝั่งนี้ก็ได้หรือจะย้าย 9y กำลังสองมาฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ผู้กองก็ย้าย 9y กำลังสองมากลายเป็นลบ 9y กำลังสองถูกไหมครับ ถูกไหม สังเกตครับ ตัวเลข เครื่องหมายของ x กำลังสองกับ y กำลังสองเป็นไงครับ ต่างกันใช่ไหม ถ้าเครื่องหมายของสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองและ y กำลังสองต่างกันเป็นอะไรทันทีครับ ไฮเพอร์โบลา ไฮเพอร์โบลาแต่ถ้าเครื่องหมายของ x กำลังสองกับ y กำลังสองเหมือนกันค่อยไปดูก่อนว่าตัวเลขมันเหมือนหรือมันต่างใช่ไหมวิธีการดูง่ายๆครับถ้า เครื่องหมายของสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองและ y กำลังสองต่างกันเป็นอะไรทันทีไฮเพอร์โบลาแต่ถ้าเครื่องหมายของสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองและ y กำลังสองเหมือนกันต้องไปดูอีกครับว่าตัวเลขมันเหมือนกันไหมถ้าตัวเลขเหมือนกันเป็นวงกลมถ้าตัวเลขต่างกันเป็นวงรีแค่นั้นเองโอเคนะ ข้อที่5ครับ ข้อที่5มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหมครับในสมการนี้ แล้วอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง ฝั่งเดียวกันแล้วก็จัดการดูเลยครับเครื่องหมายต่างกันหรือเครื่องหมายเหมือนกันครับ เหมือนกันคือบวกใช่ไหมแล้วสัมประสิทธิ์เท่ากันไหม ตัวเลข1ตัวเลข4เป็นอะไรครับตัวเลขไม่เท่ากันแต่เครื่องหมายเหมือนกันเป็นอะไร วงรีเยี่ยมมาก ข้อที่6ครับ มี x กำลังสองกับ y กำลังสองเพราะมี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหมครับ มีแต่ x กำลังสองไม่มี y กำลังสองถูกไหมครับมีแต่ x กำลังสองไม่มี y กำลังสองก็เป็นอะไรทันที พาราโบลา ต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่7ไอ้ตรงนี้ y นะ ข้อที่7มีแต่ y กำลังสองเห็นไหมครับ มี x กำลังสองไหม ไม่มีงั้นเป็นอะไรทันทีครับ พาราโบลา ข้อที่8ครับมี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหม มีแล้วอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง ยังงั้นเมื่อยังก็ย้ายเลยครับย้ายมาได้เป็นอะไรครับลบ y กำลังสอง ให้อยู่ฝั่งเดียวกัน เมื่ออยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกันครับ เครื่องหมายของสัมประสิทธิ์ x กำลังสองและ y กำลังสองต่างกันงั้นเป็นอะไรครับ ไฮเพอร์โบลา โอเคไหม ข้อที่9ครับ ข้อที่9มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหมครับมีอยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง เครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนกันต้องไปดูอะไรอีกครับตัวเลข สัมประสิทธิ์ x กำลังสองคือ2ตัวเลขสัมประสิทธิ์ y กำลังสองคือ1เท่ากันไหม ไม่เท่ากันเป็นอะไรครับ วงรี ข้อที่10มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหม มี อยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง เครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกัน ต่างกันนั้นเป็นอะไรครับ ไฮเพอร์โบลา ข้อที่11ครับ ข้อที่11มี x กำลังสองกับ y กำลังสองไหม มี ทั้งคู่เลย เครื่องหมายเหมือนกันไหม งั้นต้องไปดูตัวเลขใช่ไหมตัวเลขเหมือนกันหรือต่างกันครับ9กับ8งั้นเป็น วงรี ข้อที่12มี x และ y กำลังมี x กำลังสองและ y กำลังสองไหม อยู่ฝั่งเดียวกันหรือยัง อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกัน เหมือนกันก็ต้องไปดูต่อใช่ไหม แล้วตัวเลขเหมือนกันหรือต่างกัน ตัวเลขต่างกันตัวเลขไม่เท่ากันเป็นอะไรครับ วงรีมองออกหรือยังครับว่าสมการรูปทั่วไปที่โจทย์ให้มาหรือถึงแม้จะไม่ใช่สมการทั่วไปอย่างนี้เรียกว่าสมการมาตรฐานของวงรีนะครับอันนี้สมการมาตรฐานวงรีแต่เราใช้เทคนิคนี้วิเคราะห์ได้ใช่ไหมครับ เทคนิคตรงนี้วิเคราะห์ได้ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในรูปทั่วไปก็ตามอยู่ในรูปมาตรฐานก็ตามตรงนี้เรียกว่ารูปมาตรฐานของวงรีนะครับ ได้นะวิเคราะห์ได้นะ โอเคอ้าวเชิญเลคเชอร์ครับ